สบายดีพี่น้องมื้อนี้เราก็สิมาแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องกินตอนเที่ยงแล้วก็ มีเห็ดบดนำเนาะสิแกงใส่เห็ดบดเนาะ นี่ เห็ดบด อ่อนๆเนาะ สิแบ่งแกงใส่กับหน่อไม้แล้วก็ไว้แกงแลงนำเนาะพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้น้อยหนึ่ง มันบ่อยากมีแล้วหน่อไม้ก็ มีแมงขนูนนำสองสามตัว นี่เป็น ผัก กับกระบอกมัน เดี๋ยวสิจักหน่อไม้แล้วสิไปต้มไว้ก่อนนะพี่น้องจะสิมาตักตีนเห็ดบดใส่ ไปแกง เดี๋ยวให้มาตักตีนเห็ดใส่กับแกงหน่อไม้นะพี่น้องนี่เห็ดบด แล้วก็แต่ดอกอันมัน อ่อนๆ ยังหน่อยหนึ่งคือว่ามีวะ แกงเป็นดอก
เอาว่าที่สิใส่เบิดผักกะแยงค่ะ
ก็เอาไว้นะ
ยังว่าสิตำบักกอก
อืม
เดี๋ยวเมื่อยังบ่ได้จังเอาเมื่อ
จะซื้อเท่าไรแม่
เอาเมื่อได้อยู่บ่ บ่ได้จังให้เรามาเอา
บาทหนึ่งสามบาท
ในลายเนาะ
บ่ได้จังเอามัน
นี่เนาะเห็ด
เอาเมื่อบ่ได้กะ
ห่อนั้นเลย
มาได้จังว่าเอามาหน่อยเด้อ
แกงแกงกินอยู่หน้านะวันนี้เนาะ
ยินบ่เติด
ออกมาเห็ด เมื่อยเด้นะยางไปยางมาแล้วก็ ใช้รถละตอนนี้
ดำ
เคียงก็อยู่ทางเคียงนี่โห มีซาน
นอนก่อนนะบ๊ายบาย
ผักขะแยงอ่อนนะพี่น้องนี่ ซื้อตลาดเมื่อวานนี้เนาะ ผักคะนะใส่แกงหน่อไม้
วิกมันคือมาอยู่พี่วิก วิก มันคือมาเที่ยงพี่วิก
ถือมายัง
มึงจะไปนอนนะนะ
เจ้าก็เห็ดไปอีกได้แม่ข่างหนึ่งแม่
เฮ็ดไปทางได้
เด้ค่ะเด้ข่างหน่อยดิ
นี่เด้ได้ปีตึง
มันเดดสองตัวนะ ผูกวางกลางเลยเจ้าก็ได้
บ่
แกงเห็ดบดอ้าเหียละตุกบอกครับ
เงินก็เบิดบ่แค่ ฮะ เงินก็เบิดบ่
แม่โทรหาแล้วนะแม่ถ้าว่าจะให้เจ้าสอดไป ตามแต่ได้จ้ะบอกซื่อๆถ้าว่าสิให้เราสอดหา
คือสดไป แล้วใส่บอลสูงแบบเขาไม่ได้
ฮ้อนแห้งเลยพี่น้องฝนเช้าเช้าตกแล้วก็ฮ้อน
อืม โอ้ แต่ว่าสัญญาณบ่ขึ้นสัญญาณบ่ขึ้น ก็เปิดเน็ตว่าอะไร
เจ้าไม่ได้เปิดเน็ตแล้วเจ้าว่าสัญญาณบ่ขึ้นมาไหม เฮ็ดโคนได้นี่บ่แม่นเฮ็ดบดได้
ฮัลโหล
แกงแรงนะแม่
ฮัลโหลเคยได้ยินอยู่ อยู่ไสนี่ การ
นั่นแหละ
อืม เห็นไหมหนึ่ง วันเสาร์
อืมหากันยังว่ามันซาวตั้ง
เฮ็ดสัง เฮ็ดสังฆทานกะ ต้องอันอันนั้นบ่แฮมคืนบ่ เฮ็ดสังฆทานก็เรียกว่าอัน เฮ็ดแล้วก็ตักบาตรเลยบ่บ่ สังฆทานน่ะนะตักบุญบ่
พ่อบ่ ใส่แกงหน่อไม้บ่พอเนาะเอาอีกเนาะ เลือกเอาก่อน เลือกเอาตัวอ่อนๆมันก็เนาะใส่มันจังแซ่บ จริงๆมันก็อ่อนเบิดอยู่
เฮ็ดอยู่ไสนี่อยู่เฮือน
พ่อใส่ซ้ำนี้ไว้แกงแรงนะพี่น้องนี่
เฮ็ดอยู่เฮือนบ่
แรงมีน้ำกิน
เอาคืออัน เฮ็ดสังฆทานก็คือแฮมคืนวะ
เออ
แต่แต่เก่าคือว่า เฮ็ดอันมื้อได้ก็ตักบาตรมื้อนั้นโลด
เสียงเงี้ยอะไรว่าโทรศัพท์อะไร
นั่นแหละยังว่าเตรียมแบบใดโอ้บ่เข้าใจ
เดี๋ยวเราตัดตีแล้วเราก็สิทาหน่อไม้มันจืดนะพี่น้องจังสิแกง
อืมก็เรียกว่าอัน เขาเห็นเขาเฮ็ดจังซี่ผัดคือจังแต่อัน สิเป็นว่าได้ก็
นี่พี่น้องเรากำลังสิมาแกงเนาะวันนี้ บ่าววิกเป็นครูแกงเนาะเพิ่นว่าเป็นแกงแซ่บ น้ำก็บ่เหลือเพิ่นว่าเพิ่นเลยสิเฮ็ด
น้ำบ่เหลือถอกถิ่มเบิด
นี่ เครื่องใส่ก็มีแต่ ผัก ผักอันนี้เนาะพี่น้องผักขะแยงกับผัก ผักคะแล้วก็ เห็ดบด
อืม
เรียกมันผักขะแยงกับผักคะนำอะไรจากใส่น้ำล้างก็ได้
อืมพี่รู้แล้วน้อง
ญาติว่าบ่ฮู้หั้นนะวิกก็เลยบอก ใส่น้ำยานางเนาะเฮ็ดนะลงเลย
อืม อืมพี่รู้แล้วน้อง ตาช่วยแล้ว ตาช่วยแล้ว
โอ้ยตายมันบ่ได้เฮ้ยกระโถดอกที่ซ้ายตัวเนาะตัวบริษัทเสียมาป้าไว้เสือเอาซ้ายจะมาซ้ายแหละ
โทรศัพท์สากอยู่ข้อยสาก
อิหยัง อิหยังวะ นี่
ขับเรือ
เอาเบื่อบ่ จองก็มีได้จองบ่มีน้ำ
นี่ข่อยลืมแบ่งให้เมียข่อย โอ้ย อ๋อเอาเฮ็ดเด้อ
บ่กินเขาว่า นี่เนาะ
เจ้าบ่กินบ่
เอาเอ็ดใส่ได้ไหม
เจ้าก็อ้อเอาเฮ็ด
ใส่โลดใส่โลดข้อยบ่กินดอก
จะสิกินหยังซะ
บ่กิน บ่กินหยัง บ่กิน
เฮ็ดบดเนาะ
อ๋อ ใส่เฮ็ดอยู่นี่อ๋อเอา
ต้มนาว
ฮะ
นี่นะพี่น้องเฮ็ดบด บดทานเก็บเนาะมื้อแลงเขาจะเก็บมือแกงใส่กับหมูมัน
อากะเตกออก
มาหากะแตกผักนะแม่ เอาค้อนเอามาไว้ในหน้าเลยนี่ เฮ็ดบดเนาะพี่น้องหากะแตกเนี่ยนะ เก็บมาไว้กะไก่เจาะกินซับกินเนาะผู้ใด
สิไก่หยังคนละเก็บเอาบ่ได้ทั้งกล้อง
นี่ก็บ่มี อีพ่อว่าไก่ อืมมันตกเลยตัวนี้เก็บไปใส่กระตา
แต่รูปมันออกนะ
นี่เนาะพี่น้อง
แต่นี่ดอกงาม
มื้อแลงอย่างเก็บเนาะมาแกงแรงแบ่งแกงใส่น้ำใหม่แล้วเนาะก็มาแกงแรงอีก แน่แล้วนะพี่น้อง แต่ว่าไปไกลที่ที่อย่างประมาณนี้ว่า ไม่อะไรเนาะนี่ฮันสิแตงเอาไปกินเลยนะมันแกงใหม่ใส่กับเห็ดบด อยากกินว่าแซ่บ อืมก็อยากกินเผ็ดๆอยู่บ่แซ่บ
อืม
อ่ะ
อืม ก็บ่อยากเผ็ดๆเนาะคันอยากอยู่
บ่เคยเลยเนาะ
แกงหน่อไม้มันอยากอยู่
ถามว่าอยากเผ็ดบ่โอ้น้ำใหม่ตัวนี้นะ
อืม
ว่าได้อันนั้นอ่ะ
เราก็งาม
โอ้คักคะ
กินโลดตอนนั้น
โอ้โห
เราก็ฟ้าฟ้าเลย
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงค่ะแม่นี่ใส่อันน่ะเห็ดเพาะเนาะซะค่ะเนาะ
เมียงจะได้มันหลาย
กินกับข้าวจ้าวแล้วมันจั่งซี้ก็เด็กน้ำมันสด
เที่ยงก็เที่ยงนำหน่อยก่อนเลย ถ้าข้าวเที่ยงเฮาบ่ทันได้กินเด้ เอาไว้ก่อนเนาะ แล้วเรียบร้อย มาได้อจ้าทุกคนกินข้าวเนาะ แล้ว